สวัสดีครับพี่น้อง เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง ให้กับพ่อใหญ่กานต์เด้อครับ
สวัสดีครับพี่น้อง เจอกันอีกเช่นเคยครับช่องพ่อใหญ่กานต์ Channal พี่น้อง นี่ครับมื้อนี้หลังหวยออกพี่น้อง อ่าหลังจากที่พ่อใหญ่กานต์ปั่น ปั่นเสร็จแล้วก็เอาไอ้ ในบักโม่ อ่าเมล็ดพันธุ์บักโม่เมล็ดพันธุ์ข้าวโพด รวมถึงเมล็ดพันธุ์ อ่าผักกาดหน่อยผักผักกาดหน่อยเนาะครับเนาะเอามาหว่านพี่น้อง เอามาหว่านเสร็จแล้วพ่อใหญ่กานต์สูบน้ำใส่ ปรากฏว่า ทดลองแล้วมัน เม็ดเมล็ดข้าวโพดมันลอยพี่น้องเวลาโดนน้ำมามันลอยขึ้นมา มันมาเป็นผลสำเร็จพี่น้องพ่อใหญ่กานต์ก็เลย เอ่อให้หลานชายมาปั่นลงอีกรอบนึงพี่น้องมาปั่นเพื่อที่จะให้เมล็ดข้าวโพดมันจมเนาะครับเนาะ อ่าเพื่อที่จะให้เมล็ดพันธุ์ข้าวโพดมันจมน้ำแล้วก็ อ่าให้มันได้อยู่ทางใต้ เนาะนะให้มันอยู่ทางใต้ดิน เสร็จแล้วพ่อใหญ่กานต์ก็จะได้เป่งน้ำออกพี่น้อง อ่าก็จะได้เอาน้ำออกเนาะครับเนาะ โอ้ไผว่าน้ำน้อยนี่โอ้ยน้ำบักหลายหนึ่งพี่น้องเอ้ย น้ำ อ่ามาปั่นอีกรอบหนึ่งมื้อนี้พี่น้อง ก็ทีนี้ก็จะปล่อยน้ำออกให้ให้เมล็ดพันธุ์มันงอกซะก่อนพี่น้องมันงอกสักคืบหนึ่งเขาก็ค่อยปล่อยน้ำใส่ไม้พี่น้อง เอาค่อยเอาน้ำมาใส่ไม้เนาะครับเนาะเพราะว่า เพื่อที่จะให้เมล็ดพันธุ์มันงอกซะก่อน นี่แหละครับให้เทิงๆพ่อใหญ่กานต์ก็จะปั่นไว้พี่น้องเพราะว่าให้ทั้งพุ่นว่านบักโม่แล้วแต่ว่าจะบ่สูบน้ำใส่ทดลองเบิ่งจะบ่สูบน้ำใส่เนาะปั่นไว้ซื่อๆ แต่ว่าให้นี่ก็จะเอาน้ำใส่พี่น้องเพราะว่าจะปลูก ไอ้อีหยังก็ข้าวโพดเนาะครับเนาะข้าวโพดเลี้ยงสัตว์พี่น้อง อ่าจะปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ลองเบิ่งพี่น้องลองเบิ่งเนาะครับเนาะ อ่าจากที่เฮาศึกษามา ก็เห็นผู้อื่นเฮ็ดก็ได้ผลอยู่ติละเนาะ ก็ลองเฮ็ดเบิ่งพี่น้อง ปีนี้ปีแรกพี่น้องที่พ่อใหญ่กานต์เฮ็ดหม่องปลูกข้าวโพดเนาะครับเนาะ หม่องปลูกข้าวโพด อืมก็ลองเบิ่ง ถ้าเฮาเอาน้ำแช่ไว้หลายขึ้นพี่น้องเมล็ดพันธุ์มันเฮามันสิเน่าเพราะฉะนั้นก็เป่งน้ำออกเนาะครับเนาะเพราะฉะนั้นก็เป่งน้ำออกซุ่มน้ำหลายๆเนี่ยก็เป่งออกพี่น้อง อ่าแต่ว่าน้ำนี่ก็บ่เกิน สองสาม มื้อก็จะบกเบิดแล้วล่ะพี่น้องเพราะว่าไทยนี่ปั่นเรียบร้อยแล้ว เพราะว่ามันมันอยู่บ่ได้โดนดอกเพราะว่ามันแดดเนาะครับเนาะ มันแดดอีกอย่างหนึ่งก็ดินก็ดูดซึมดูดซับไปน้ำ น้ำก็จะบกไปน้ำพี่น้อง นี่แหละครับอย่าปล่อยให้มันรกร้างว่างเปล่าเนาะครับเนาะหน้าเฮา อันไหนที่พอเฮ็ดได้ก็ลองเฮ็ดเบิ่งพี่น้องถ้าถ้ามันใกล้แหล่งน้ำนี่ละ อ่ามันใกล้แหล่งน้ำ อ่ามันใกล้แหล่งน้ำพ่อใหญ่กานต์ก็เลยเฮ็ดเพราะเพราะฉะนั้น สูบน้ำก็บ่เท่าใดพี่น้อง อ่าซื้อน้ำมันขวดละห้าสิบบาท อ่าอันนี้ขวดนึงนี่เนี่ย <laughs> ขวดนึงพี่น้องมันก็ได้โดนเติบได้พี่น้องครึ่งมือพุ่นนะ อ่าสูบว่าน้ำนี่เว้าถึงแล้วมันเหลือเฟือในในน้ำเนี่ย อ่าที่จริงมาเขาบ่ปล่อยให้มันบดก็ได้เขาไปปิดไว้เนาะครับเนาะไปปิดไว้แต่ว่าพ่อใหญ่กานต์ปล่อยให้มันบดเลยเด้ เพราะพ่อใหญ่กานต์บ่ได้เฝ้าเครื่องเนาะสูบทิ่มไว้ก็ให้มัน บดไปเลย อืมได้ซ้ำใดก็ซ้ำนั่น อ่าเมื่อวานก็สูบพุ่นพี่น้อง อ่าสูบพุ่นให้พุ่นเนาะครับเนาะ ก็เบิ่งน้ำแล้วก็โอ้ยน้ำเหลือเฟือเลยพี่น้องเอ้ย บ่ต้องย่านว่าน้ำมันจะบ่มี อันนี้พ่อใหญ่กานต์ว่ามันถ้ามันเป็นขี้ตมแล้วมันจะเกิดดีคักเนี่ยนะ อ่าตะกี้มันบ่ได้ปั่นเมล็ดพันธุ์มันจะลอยอยู่ข้างบนเทิงๆพี่ อ่าเพราะฉะนั้นถ้าเขาปั่นแล้วมันก็จะ อันนี้นี่ล่ะพี่น้อง อ่าเมล็ดพันธุ์เฮาก็จะจมไปน้ำพี่น้อง มันก็กระจายไปน้ำเบิ่งพี่น้องว่าจะเป็นแนวไหนเนาะครับเนาะ ถ้าเฮาถ้าเฮาบ่อันนี้เฮาสูบถ้าเฮาปั่นแล้วเฮาสูบน้ำใส่ก็ได้แล้วก็ปล่อยน้ำออกพี่น้อง เอาเมล็ดพันธุ์มาหว่านทีหลังก็ได้แต่ว่าต้องแช่เมล็ดพันธุ์ไว้สักคืนนึงพี่น้องคืนสองคืนนี่ล่ะ เนาะครับเนาะแบบเฮาตกกล้าหั่นล่ะ อ่าให้เมล็ดพันธุ์มันงอกซะก่อนเฮาก็มาหว่านพี่น้องพอมาหว่านแล้วมันจะติดเร็วแบบเฮาหว่านหว่านเข้าน่ะพี่น้องหว่านกล้าเนาะครับเนาะ แบบเฮาหว่านหว่านเข้าหว่านตมน่ะ อืมมันก็จะคือกันนั่นล่ะเมล็ดพันธุ์มันแตกต่างกันเท่าใดหรอกพี่น้อง แต่ว่าเข้านี่มันมักน้ำหลาย แต่ว่าพอหว่านแล้วพอหว่านตมแล้วเฮาก็ต้องเอาออกหน่อยนะ เอาน้ำออกคือกันพี่น้องถ้าน้ำขังนี่เข้าเน่าเด้พี่น้อง อันนี้ก็คือกันถ้าถ้าเขาบ่เอาน้ำออกนี่ เมล็ดพันธุ์เฮามันจะเน่าพี่น้องเพราะฉะนั้นเฮาก็เปล่งน้ำออกเนาะเนาะเพราะฉะนั้นเฮาก็เปล่งน้ำออกน้ำ จังซั่นมันเน่า เอ่อเมล็ดพันธุ์เฮามันจะเน่าพี่น้องน้ำมันหลาย นี่นี่ก็แล้วล่ะพี่น้องข้าวเดียวก็แล้วล่ะ เอาคลิปนี้พอสำนีเด้อพี่น้อง กับการปลูก อ่าทฤษฎีแนวใหม่พี่น้อง อ่าพอเหตุการณ์ทดลองเบิ่งซะก่อนเนาะถ้ามันดีก็จะนำมาเผยแพร่ต่อไปพี่น้อง ถ้ามันเข้าท่าก็จะเผยแพร่ต่อไป ถ้ามันบ่เข้าท่าก็จะก็จะบอกว่าอย่าไปเฮ็ดเด้อมันบ่เข้าท่าละพี่น้อง <laughs> เอามาเอามาแบ่งปันกันพี่น้องความรู้มาแบ่งปันกันเนาะ อ่า ก็ ถ้าใครมีแนวความคิดจังใดหรือว่าเคยทดลองปลูกมาแล้วก็ อาศัยพื้นที่ อ่าว่างพ่อใหญ่กานต์ก็ แชทเว้าคุยกันได้พี่น้องอ่าคอมเมนต์มาเว้ากันได้เนาะพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะมีพื้นที่ว่างสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม มาเว้านำกันว่ามันเหตุการณ์เกษตร แนวนี้ มันดีหรือบ่ดี ถ้าผู้ผู้มีความรู้ก็ นำความรู้มาแบ่งปันกันพี่น้องอันไหนดีบ่ดีก็มาเว้ามาสู่ฟังกันได้เบิดพี่น้องเนาะครับเนาะ อาคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ